สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ อยู่กับบ่าวแดนถนัดแดก ต้มเอง กินเอง เบิ่งครับบ่าวแดนครับ อันนี้คู่แข่งกับบ่าวเท้าครับนี่ รอแดด บ่ต้องเป่า ฮ้อนๆ เลย อ้วนล่ะ แจ๋ว
เดี๋ยวให้เท้านั่งหลัง
มาใส่เป่า
ปลาหมึกครับ ปลาหมึก
อาหารญี่ปุ่นครับมื้อนี้
นี่แม่มันพอหลายแล้วแม่ก็สิว่า
กล้วยเนาะ
ผู้รับเหมามาแล้วครับ ผู้รับเหมา
ไอ้เอามาให้แม่ เอามาแต่สวนนั่น เงินอยู่ไสเงินทอน
โอ้ย โอ้ย มันสิล่ม
รู้แล้ว
อยากกินซอยจุ
เพื่อ ฮ้อนแล้วบัดนี้ ฮ้อนแล้วบัดนี้
มากินนำกันครับพี่น้อง
ฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนแล้ว ต้มมาม่าหยังอะ ต้มมาม่าทะเลติ ว้าย
อันนี้มีแต่ปลาหมึกนะครับ บ่มีกุ้ง บ่มีกุ้งก็แซ่บครับ
ผู้ใดก็ขี่มาไวเลย โอ้ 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 คือสายจวดแต่ว่า พวด พวด แหม บ่มีหลุมเลย
บ่มีปลาย บ่ได้กล้วย มันบ่มีกล้วย เอาแต่ฟักทองไปโลด
งานนี้บ่าวเท้ามีหนาวครับ เจอบ่าวแดนถนัดแดกเข้าไป
จ้า
ครับ สวยครับ มีไง
จัดไป
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
นี่อะไรอยู่
ว้าย
ฟังฟังอะไรอยู่
ซดน้ำครับบัดนี้ ลองคอ
บัว
จวด จวด
ไปเป็นร้อยโลดมันหลายคน
เสียงซดน้ำ
กระทำ
มา มา มา
อ้วน
ขีบให้แน่
มันโดนแล้ว
ขีบเอาโลด
อ้วน
ไปยาย
ถุงละ 50 บาทได้จักอันก็อายุ
ยายละว่าหยังมึง
ฮะ
27 อัน อัน
ถุงละ 27 อัน
เราได้มาสองสอบแล้ว
ไป
ฮะ ไปเยี่ยว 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 ทับทิมไปเยี่ยวนี่ ที่เราเยี่ยวปวดเยี่ยวให้มันเยี่ยวแน่ ไปห้องไป ยังเลย
บอกพี่ปายว่ากล้วยมันสุกบ่
คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ ครับ
แม่อยู่เลยบ่เฮ็ด บางทีแล้วก็เอาคือเก่าล่ะ
อ้ำ โอ้ย
แม่มึงลูกกูได้กล้วยงามมาเลยบัดนี้ หน่วยกูเลย
คำใหญ่ๆ เลยครับ
จือบ่ว่ามีตำเนี่ย
ปาดตูนเลยครับ คำนี้
มันบ่เสียปานใดดอก มันดำมันเลย
คำใหญ่ๆ บ่ล้างเปียกหอยไว้เมื่อคืนนี่
น้ำมันรถมัน
เอาไปทิ้งใจ
แค่ 20 บาทนึงมันแม่นกี่รอบแรก
อ้วน อุ้ย
เติมน้ำมันอยู่ น้ำมัน
เหลือกับมาม่าสองห่อ
เอาฝากจบคลิปนะ
ตายแน่เขาก็ทอดบ้างเดี๋ยวนี้
ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ฮ้อนตายแน่
ติดต่อ
คลิปนี้ผมขอแค่ 2,000 ไลค์นะครับเด้อ
เจอกันคลิปหน้ามานะ